สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ คลิปนี้ไปไวๆเลยนะครับ เอาใจคนเวลาน้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงโรคระบาดในช่วงฤดูหนาวนะครับ นั่นก็คือเชื้อรานะครับ เนื่องด้วยมวลอากาศเย็น น้ำค้างแรงความชื้นสูงนะครับทำให้เกิดโรคเชื้อราได้ง่าย เป็นเชื้อราประเภทไหนล่ะ ไม่ว่าจะเป็นราน้ำหมาก ราหลุม ราน้ำค้าง ราสนิม กาบใบแห้งนะครับ หรือว่าเป็นที่ว่ายุบเป็นบ่อๆนั่นแหละ ผมจะบอกแบบนี้นะครับว่าเป็นโรคที่อันตรายต่อชาวนาอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ถ้าโรคเชื้อราเหล่านี้ไปกวนใจ ท่านก็จะต้องหายา หาวิธีป้องกัน หาวิธีรักษานะครับ โดยใช้คำว่างมเข็มในมหาสมุทร ทดลองยาไปเรื่อยครับ การทดลองแต่ละครั้งก็ใช้ต้นทุนนะครับ ทุกครั้งใช้เงินกระเป๋าเรานั่นแหละ แต่ผมจะบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับ ลองฟังตัวยาของร่มโพดู ท่านซื้อติดไว้ครับ ฉีดป้องกันเลย ฉีดเป็นระยะระยะนะครับ ใช้ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน ผมรับประกันเลยว่า พี่น้องเกษตรกรจะปลอดภัยจากโรคเชื้อราเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือคาซูมินแอลนะครับ แล้วก็บีมเจ็ดห้า ใช้ยาทั้งสองตัวนี้พ่นสลับกันทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน แล้วก็จะได้ข้าวสวยๆนะครับ แบบในคลิปวิดีโอนี้เลย ผมบอกแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยคือตัวคาซูมินแอลนะครับ รูปร่างแบบนี้เห็นไหมครับ รูปร่างแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับบีมเจ็ดห้า ดับเบิลยู พี ตัวนี้ก็โคตรเก่งนะครับ ผมจะบอกแบบนี้นะครับ ว่ายาตัวนี้มันดียังไง ตอนก่อนนะผมทำข้าวกขสี่หนึ่งนะครับ ช่วงฤดูหนาวนี่แหละ แล้วลานหลุมนะครับ หรือว่าลานน้ำค้างนี่แหละ มันระบาดช่วงนั้น เชื่อไหมครับว่ามันรบกวนผมเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะ ผมไม่ได้ข้าวเลย ผมถามใครนะครับ ใครเขาก็ไม่บอกนะ ใครเขาก็ไม่บอก ผมไปรู้เองนะครับ ไปถามใครเขาก็แนะนำผมเป็นพวกน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย ผมใช้นะนะครับ เพราะตอนก่อนเราไม่มีทางออกไง เราถามใครนะครับ ก็ไม่มีความจริงใจสักคนหนึ่ง ดังนั้นนะครับ ผมไปเจอคนที่ผมถามนี่แหละ เขาไปซื้อที่ร้านในเมือง ผมก็ไปถามเจ้าของร้านว่าคนเมื่อกี้เนี่ยเขาเอายาอะไรไป นี่ครับ เอาคู่นี้ไป คาชูมินเอลกับบีมเจ็ดห้า ผมก็ตัดสินใจนะครับ ซื้อตามแล้วเอามาฉีด สรุปแล้วนะครับ โรคหยุดโรคหาย แล้วผมก็นึกในใจว่า โอ้โห นะครับ อาจจะมีชาวนามือใหม่ที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก อาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับร่มโพชาแนลนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำช่องออกมานะครับ แบบฟรีๆเลย ท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่าท่านที่เข้ามาชมของร่มโพชาแนลเนี่ยทำไมร่มโพนะครับ ถึงบอกสูตรทุกอย่างเลยทำไมไม่กักเลยทำไมไม่กลัวว่าเอาไปใช้แล้วไม่ได้ผลเขาจะมาว่าหรอ ไม่ครับ ก็ผมใช้ได้ไง ผมใช้ได้จริง ผมทำนาจริง ผมปฏิบัติจริง เพราะผมใช้ได้จริง ท่านเอาไปใช้ตามผมอะท่านจะไม่ได้ตามผมเชียวหรือ ท่านก็ต้องได้ตามผม ผมบอกว่าผมใช้แบบนี้มันดีนะ ท่านเอาไปใช้ตามก็ได้ดี นี่แหละคือวัตถุประสงค์ ผมบอกเลยว่าผมทำช่องเพื่อชาวนามือใหม่ อ่าทำช่องเพื่อคนที่ไม่รู้ ผมไม่ได้ทำช่องเพื่อคนที่เก่งแล้วนะครับจำไว้นะนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นเซียนเนี่ย คนที่เก่งทำนาเก่งๆเนี่ย ไม่ต้องมาคอมเมนต์ ไม่ต้องมาชมช่องผมนะครับ ผมให้ชาวนามือใหม่อย่างเดียวนะครับ สิ่งดีๆเนี่ยโอเคนะครับ เราก็ผมก็เข้าใจนะครับว่ามีคนกลุ่มน้อยอ่ะอ่าที่ว่าพยายามที่จะพูดโจมตีโน้มน้าวนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าวัตถุประสงค์เขาเพื่ออะไรทำแบบนั้นเพื่ออะไร แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับ เราก็อดคิดไม่ได้นะครับ แม้จะไม่สนใจเนี่ยเราก็อดคิดไม่ได้ก็สงสัยนะ ทั้งๆที่ว่าเราเป็นฝ่ายให้นะครับ ให้ฝ่ายเดียวนะ ท่านก็แค่เข้ามาชมฟรีๆได้ความรู้ฟรีๆเออถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะพูดไปแล้วก็ขึ้น <laughs> นะครับผมนี่เลยนะครับคาซูมินแอลผมบอกแค่นั้นนะครับกับบีมเจ็ดห้ามีติดบ้านไว้นะครับ อุ่นใจในการทำนาฤดูหนาวเนาะพี่น้องเกษตรกรเห็นอะไรไหมตรงหน้านะครับ เห็นไหมนี่คือรากข้าวนะครับ ที่ถูกถอนจากนาร่มโพชาแนลนะครับ ถามหน่อยนะครับผมรากข้าวมันบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความนิ่มของดินนะครับ ยิ่งดินนิ่มอ่าดินนุ่มรากข้าวก็จะสามารถหากินนะครับ ได้ยาวหากินได้ไกลเดินได้ดี ยิ่งรากข้าวเยอะแบบนี้นะครับ ยิ่งรากข้าวสวยแบบนี้ ก็แสดงว่าต้นข้าวนะครับ หากได้รับธาตุอาหารเก่งๆเยอะๆเนี่ย เขาก็จะต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ โอเคนะ และผมก็จะบอกว่านี่นะครับ คือเคล็ดลับของร่มโพ หากว่าใครทำนาแล้วเนี่ย ยังได้เกินนานิดๆหน่อยๆผมจะบอกแบบนี้นะครับ คนเอาสูตรร่มโพชาแนลไปทำตามเนี่ย ได้ข้าวกันนะแต่ได้ไม่ถึงผมนะครับบางคนได้กันหนึ่งร้อยยี่สิบถังอ่าหนึ่งร้อยสามสิบถังแต่ผมเนี่ยอย่างรอบที่แล้วเนี่ยผมได้หนึ่งร้อยสี่สิบหกถัง อ่าเขาก็ส่งข่าวมาบอกโอ้โหได้ได้ข้าวนะครับมากกว่าทุกปีเลยแต่ไม่เยอะเท่าร่มโพชาแนลนะครับผมก็ถามบอกว่าเอออย่างเขาบอกว่าเขาว่าเผาฟางส่วนมากเนี่ยคือแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เผาฟางนะครับแทบทุกคนเลยนะสำหรับ เอฟ ซี ร่มโพชาแนลเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ ว่าการหมักฟางการเก็บฟางไว้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงและการเผาฟางมันเสียประโยชน์ยังไงเอาง่ายๆนะครับการเผาฟางมันมีความร้อนจากไฟ ทำให้ดินมีอุณหภูมิสูงถึงเก้าสิบองศา ซึ่งอุณหภูมิเนี้ยมันไปฆ่าจุลินทรีย์ในดินพอจุลินทรีย์ตายนะครับดินเกิดความแข็งความเหนียวไม่มีจุลินทรีย์อยู่ พอหว่านข้าวนะครับรากข้าวเดินไม่ดีแคะแกน ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าพี่น้องเกษตรกร ลองหมักฟางสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจ ดูประโยชน์ของจุลินทรีย์ในดินเนี่ยที่ผมเอามาจากวิชาการเนี่ยนะครับย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับผมทำให้มันมีปุ๋ยอ่าปรับโครงสร้างดิน เพิ่มธาตุอาหารในดิน ปกป้องพืชจากโรคนะครับจุลินทรีย์บางอย่างช่วยการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคอ่าและศัตรูพืชในดินลดความจำเป็นในการใช้สารเคมีและพี่น้องรู้เปล่าว่าทุกครั้งที่เราใช้สารเคมีเนี่ยมันไปทำลายจุลินทรีย์พวกนี้ ท่านนาใครนะครับใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปแล้ว ข้าวไม่กินปุ๋ยผมจะบอกแบบนี้นะครับนั่นแหละดินของพี่น้อง กำลังจะ เสื่อมสภาพแล้วนะครับผม ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับจุลินทรีย์จะช่วยผลิตสารเร่งการเจริญเติบโตและทำให้รากพืชแข็งแรงเห็นรากข้าวผมไหมเมื่อกี้นี้นะครับผมนี่เลยนะครับ ลดความเครียดของพืชช่วยให้พืชทนต่อสภาวะแห้งแล้งความเค็มหรือโลหะหนักในดินได้ดีขึ้นและผมจะบอกแบบนี้นะครับหลายท่านเนี่ยที่ผมสอบถามมา ที่ไม่ยอม หมักฟางหรือใช้น้ำหมักย่อยสลายฟางเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับต้นทุนมันสูง ต้นทุนสูงมากเลยนะครับ ต่อไร่เนี่ยก็เป็นแบบร้อยกว่าอะไรแบบนี้นะพอเฉลี่ยต่อไร่แต่วันนี้นะครับร่มโพเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้เติมจุลินทรีย์ลงดินนะครับได้ใช้กระบวนการหมักฟางด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางนะครับ ผมจะบอกแบบนี้ขวดหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทใช้ได้ห้าไร่นะครับถ้าเราลองคิดเป็นต้นทุนเฉลี่ยเพียงไร่ละ ยี่สิบบาทเท่านั้นหลายคนบอกว่าอ่าหลายคนบอกว่า เอ่อจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันก็ต้องอ่าเสียค่าจ้างหรือเปล่านะครับเสียค่า ฉีดพ่นหรือเปล่าผมบอกแบบนี้ในกรณีที่แปลงนามีน้ำนะครับให้เราเอาไปราดได้เลยเดี๋ยวเขาจะขยายนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตนะคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถกระจายตัวแพร่พันธุ์ขยายได้และผมบอกแบบนี้นะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ผมเนี่ยเข้มข้นมากนะเพราะว่าตอนนี้เข้าเดือนที่สามแล้วนะครับจริงๆอะผมกะว่ามันจะหมดตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะครับพอผมมาเปิดแบ่งแต่น้อยมากครับที่เขาจะสนใจนะในการหมักผมจะบอกแบบนี้นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ผมเนี่ย ไม่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับรวมถึงเมล็ดข้าวที่เราหว่านด้วยเขาย่อยได้เฉพาะ เศษวัสดุนะครับสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ไม่สามารถย่อยข้าวดีดไม่สามารถย่อยหญ้าได้ ผมถึงบอกไงว่าสิ่งที่ผมรับประกันเลย พี่น้องเอาไปใช้ดูครับหนึ่งไร่เอ้ยห้าไร่หนึ่งขวดเนี่ย ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในรอบถัดไปอย่างแน่นอนลองดูครับถ้าใครสนใจสามารถโทรมาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับที่เบอร์นี้เลยนะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ